อันนี้ก็ดึงสัญญาณมาจากช่อง Official ของเขานะครับ ชักเมาส์เนี่ยอยู่สายบนมาตลอดในความหมายคือไม่เคยแพ้ทีมใดเลยครับ ส่วน Live to Win ก็แพ้ทีมเดียวนั่นคือแพ้ชักเมาส์มานั่นเอง รอบล่าสุดก็คือมาชนะ Big b a g i Duck แล้วก็ได้กลับมาล้างตากันอีกรอบหนึ่ง ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครก็แนะนำร้าน Richman Shop ครับ เพียงแค่ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าไปที่ @richmanshop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง จะเติมเพชรหรือคาฟ้า VIP ก็ถูกกว่าเติมเองในเกมทั้งนั้น หรือใครที่เล่นเกมอื่นๆ ทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home สามารถผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ หรือจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าที่ @richmanshop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงานให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน การันตีความปลอดภัยความน่าเชื่อถือกันด้วยยอด Subscribe กว่า 500,000 คน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแข่งรอบชิงชนะเลิศ WOC ซีซั่น5 ใครที่จะเป็นจุดสุดยอด ใครที่จะเป็นแชมป์ของซีซั่นนี้ เชื่อว่าหลายๆ คนก็เชียร์ทั้งสองทีมแหละครับ พอมาเจอกันเองก็รักพี่เสียดายน้องนะครับ หลายคนน่าจะเป็นแบบนั้น ส่วนในแง่ของอัตราการต่อรองในแง่ของการได้เหรียญได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าชักเมาส์มีภาษีมีภาษีมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าที่ดีกว่ามาแล้วครับ จัดตัวแล้ว ทางฝั่งชักเมาส์ก็นำโดยโรเจอร์เอ็กซ์คาฟาครอปบ๊อบหลอบป๊อกนะจ๊ะ แล้วก็จะเอาพระโอรสมายืนไหม หรือว่าจะสับขาหลอกส่วน Live to Win เป็น Knight เผา 2 ตัวคือแก๊งสเตอร์กับ Leaf แล้วก็พาราคริโดยตัวคุณวินซ่า พระโดยบีแล้วก็เซชตัวลาลิวี ยังคงสับขาหลอกอยู่ครับ ตามสไตล์ชักเมาส์นะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เอาตัวบ๊อบหลอบออก เอาตัวเซชเจเจเข้ามา ไม่รู้ว่าจะยืน comp นี้ไหม ต้องรอดูครับ จนนับถอยหลังวินาทีสุดท้ายฮะ ก็เป็นสไตล์ของเขาจริงๆครับ เนี่ยครับ ยังสับอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นสไตล์เขาครับ ของแบบนี้มันแก้กันยากนะครับ ไม่เล่นทีมนักกล้ามครับ รอบแรก เอาเป็นตัวโรเจอร์เอ็กซ์พระโอรสเจเจแบบริกป๊อกนะจ๊ะมานะครับ อาชีพก็เป็น Knight เผาเซชวิสาดบาทแล้วก็พระ ยังไม่เข้าครับ ยังดูเชิงกันอยู่ทั้งสองฝั่ง มีตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาแล้วมองไม่ทันเหมือนกันนะครับ ว่าตัวไหนแต่ว่าพุ่งเข้ามาแล้วนัวนัวนัวและก็นัว โอ้โห ตัวเลข damage ไอ้เหี้ย Official มึงปิดได้ไหม แม่ตัวเลขรัวขนาดนี้จะมองเห็นเหี้ยอะไรครับ นอกจากตัวเลขไม่เห็นอะไรเลยฮะ นอกจาก skill กับตัวเลขนะครับ รายชื่อยังมองไม่เห็นเลยครับ ไม่รู้ใครเป็นใคร ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับ อ่ะเขาน่าจะมอนิเตอร์ตัวพระโอรสอยู่นะครับ พอเอาออกมาจากวงเราก็เพิ่งเห็นชื่อครับว่าเขามอนิเตอร์ตัวพระโอรสอยู่ ตัวพระโอรสโดนล่ามโซ่ครับ ก็ทางฝั่งทั้งตัวคุณลีฟทั้งตัวคุณวินซ่า น่าจะต้องล่ามโซ่ น่าจะต้องอยากจะจับตายตัวพระโอรสให้ได้ครับ แต่ตอนนี้ยังจับไม่ได้ฮะ จับได้แต่ยังไม่ตาย ไม่ใช่ยังจับไม่ได้ จับได้แต่ยังไม่ตายครับ การเห็นตัวเลขก็เป็นอะไรที่ดูแล้วรู้สึกว่าเรากับเขาอยู่กันเกมเดียวกันหรือเปล่า อ้าวพระโอรสช็อตลาลีวีลงไปแล้ว แต่ว่าก็ฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วว่องไวครับ damage ตอนนี้ทางฝั่งชาร์กเมาส์น่าจะตามนะ แม้ว่าจะเอาตัวลาลีวีลงไปได้นะครับ แต่ดูแล้ว damage อาจจะไม่ตามแล้วครับ เพราะว่าปิดตัวแก๊งสเตอร์ลงไปได้ พอได้ตัวบาดมารูปเกมเปลี่ยนไปเลยครับ ยืนกันแบบเลือดแทบไม่ลด จะทำยังไงครับ จะแก้เกมยังไง Live to Win เนี่ยเลือดพระโอรสเหลืออยู่สักประมาณ 20% ปุ๊บเขาวิ่งออกแวบเดียวเท่านั้นฮิวกลับขึ้นมาเต็ม ยากแล้วครับแบบนี้ ใกล้จะครบ 3 นาทีแรกนะครับ นับถอยหลังอีก 30 วิ จะเข้าสู่ช่วงที่ตายแล้วตายเลยชุบไม่ได้ ตัวเลขกระจุยกระจาย พอไม่ได้เป็นคนจับภาพเองก็มองไม่ออกจริงครับ ไม่รู้ว่าเฮียตัวไหนเป็นตัวไหนฮะ ตอนนี้ไปจับที่ลาลิวีนะครับ ลาลิวีตัวเวทของทางฝั่ง Live to Win สลับอีกหนึ่งรอบ สลับมาที่ตัวพระโอรสครับ พระโอรสโดนไล่นะฮะ โดนใส่โซ่จูงแล้วก็ไล่อยู่ครับ แต่คือเขาไม่ได้วิ่งหนีอย่างเดียวนะ เขาแบบ หลบแล้วก็มีใส่ skill สวน นะครับ ใส่ skill สวนกลับมาอยู่เรื่อยๆ สวนแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นชาว OSK หรือเปล่านะครับ แหมใครไม่เข้าใจมุกนี้ต้องขออภัยด้วยฮะ พอดีเป็นมุกเฉพาะโรงเรียนไปหน่อยหนึ่ง อุ้ยปริมปริม เด้งทีเดียว เลือดเด้งทีเดียวเหี้ยเต็มหลอดปิดไม่ได้จริงๆ ตอนนี้คือล้มแล้วล้มเลยนะครับ นาทีนี้คือใครล้มแล้วล้มเลยชุบไม่ได้ damage ผมมองว่าทางฝั่งชาร์กเมาส์ได้เปรียบ damage นะครับ รอบนี้ อ้าวพระโอรสไม่ไหวครับ โอ้โหโรเจอร์เอ็กซ์ก็ไม่ไหว พอเวลาลงนี่ลงติดๆกันเลยครับ2ตัว แล้วตัวที่ทำ damage ตัวที่ล้มได้ขึ้นเป็นชื่อตัวพระด้วยนะขึ้นเป็นชื่อตัว B งงอยู่เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นครับมองไม่ทันบรรยายไม่ถูก แต่ว่าเอาละครับชาวสวนครับชาวสวน ตอนนี้มันไล่บี้บาทครับ แข็งนักใช่ไหมทาง Live to Win บอกแข็งนักใช่ไหมตายยากนักใช่ไหม ทำให้ดูแล้วนะครับว่ามึงแข็งยังไงกูก็เอามึงลง แต่อย่างว่าครับรอบนี้เขาไม่ใช้ทีมนักกล้ามนะครับโอ้โห damage พระโอรสนับไม่ถูกจริงแต่ damage ตัวคุณปลาดูสิครับขึ้นมาเป็นเลข8ใครนับหน่วยถูกเชิญนับตามสะดวกนะฮะไม่รู้จะนับยังไงครับแมตช์แรกรอบแรกครับ Live to Win ชนะไป 1-0 ชาวสวนเริ่มมีกำลังใจครับ 22% ถ้าพลิกขึ้นมามีเฮ เอาละจุ้ยเอาละจุ้ยดูสิว่าชักเมาส์จะแก้เกมยังไงมันเป็นสภาพที่ทำ damage จะมากกว่าหรือจะอะไรยังไงก็ตามแต่พอช่วง2นาทีท้ายยืนไม่อยู่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับเขาจะสลับเอาเป็นคอมนักกล้ามลงมาไหมสลับ1ตัวนะครับเอาตัวบาดแบบริกออกเอาตัว Knight เผาคาฟ้าครอปลงมาจะมีการสลับตัวไหนเพิ่มหรือเปล่า เอาตัวโรเจอร์ X ออกเหรอเอาบ๊อบหลอบลงจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าทีมนี้เราเดาใจเขายากครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นแบบนี้ครับตามสไตล์ฮะบอกแล้วนะครับบางอย่างมันเป็นสไตล์ครับมันแก้ไขไม่ได้ฮะต้องมาเปลี่ยนเอาสับไปสับมานะครับก็ใช้เป็น Knight เผา2ตัวเอาแค่ตัวบาทออกเอาตัวบาทออกและแน่นอนพอลงมาปุ๊บก็พระโอรสครับ ยังคงตกเป็นเป้าหมายอยู่เหมือนเดิมนะ วิสาด damage แรงแต่งวดนี้ไม่มีบาทคอยช่วยมีแค่ตัวเซชตัวเดียวจะไหวไหม โอ้โห โดนตามเป็นอะไรดีครับ ไม่รู้จะบอกว่าโดนตามเป็นอะไรดีเหมือนกันนะ เรียกได้ว่าอย่างกับแม่จิกลูกให้กลับบ้านครับอารมณ์แบบมึงจะไปไหนกลับมานี่ กลับมานี่ครับ จะวิ่งหนีไปไหน ซึ่งถ้ายืนไม่อยู่มันก็จะไม่มีโอกาสได้ปล่อย damage ถ้าวิ่งอย่างเดียวมันจะไม่มีโอกาสได้ปล่อย damage ไม่มีโอกาสได้ทำ damage เลยครับ แต่ไม่วิ่งก็ไม่ได้นะครับหยุดอยู่กับที่ปุ๊บนี่โอกาส หล่นลงไปนอนดูดาวก็มีสูงเหลือเกิน ดู damage เขาแต่ละคนครับทั้ง damage ทั้ง heal เอาจริงๆได้แต่คิดในใจอยากจะบอกทีมงานมึงปิดตัวเลขได้ไหมไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น รู้ว่าการเห็นตัวเลขมันสะใจ แต่กูมองสภาพการแข่งไม่เห็นเฮียกูมองตัวละครคนอื่นเขาไม่ได้ ตัวเลขมึงมันแบบท่วมจอเกินไป แต่บอกไปก็เท่านั้นครับ ตัวพระโอรสมีโอกาสได้ช็อตได้ chain บ้างนะครับ แต่ว่าทางฝั่ง Live to Win รอบนี้ ดูแล้วเลือดแทบไม่ลดเลย อ่ะมีตัวคุณวินซ่านะที่เป็นพาราก็มีลดบ้างนะครับ ส่วนตัวแก๊งสเตอร์เนี่ยไม่รู้ว่าลดจากการเผาหรือว่าลดจากการโดน damage แต่ตัวพระโอรสโดนไล่จี้จี้จี้แล้วก็จี้ครับ จะหนีไปไหน หลบออกมาได้ไม่เท่าไหร่ก็โดนครับ ได้แต่ร้องอื้อหือโอ้โหโอ้โหไม่รู้จะร้องอะไรอย่างอื่น ไม่รู้จะบรรยายอะไร ล่วงลงไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ตัวพระโอรสฟื้นขึ้นมาก็ยังคงต้องเล่นเป็นเกมวิ่งไล่จับอย่างนี้แหละครับ ทำ damage แล้วก็หลบหลบแล้วก็ทำ damage สักพักโดนฟีโอนี่แดกนะครับ กล้องจับกลับมาใหม่ครับ ทีมงานนี่ไม่รู้ให้ใครเอาเป็นคนมาจับนะ แต่ว่านับว่าจับได้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเขาต้องจับตัวนี้แหละ มันจะเป็นตัวที่โดนลุมทำ damage แล้วก็เป็นตัวที่ทำ damage ฝั่งตรงข้ามครับ นับว่าเป็นตัว key man ตัวสำคัญครับไม่จับตัวนี้ก็ไม่รู้จะจับตัวไหนครับ โอ้โห แมตช์2รอบที่2นี่ Live to Win ดูทรงดีกว่าชัดเจน ทรงดีกว่าทั้งเรื่อง damage ทรงดีกว่าทั้งอะไรต่างๆนานา เข้าสู่ช่วง1นาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าล้มแล้วล้มเลยฮะจะเกิด โอ้โหโรเจอร์เอ็กซ์ยืนไม่อยู่จริงๆ ตัวลีฟตัวคุณปลาแรงอะไรขนาดนี้ครับ ยืนไม่อยู่ฮะน่าจะขวัญเสียแล้วครับ ตอนนี้ไม่รู้ขี้เยี่ยวราดกันบ้างหรือเปล่า เรียกได้ว่า 2-0 นี่คือแทบจะล้างตาแทบจะลืมความเจ็บปวดจากครั้งเก่าครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเอาละฮะ ตัวพระโอรสล้มแน่นอนแบเบอร์แล้วครับ ว่ารอบที่ 2 นี่ชนะแน่ๆนะครับ เข้าสู่ match point ครับ จะปิด 3-0 ได้ไหมโอ้โหรอบนี้ไม่ต้องบรรยายอะไรเพิ่มแล้วครับ ไม่ต้องบรรยายอะไรเพิ่มแล้ว สภาพนี้ แม่ชาวสวนตอนนี้น่าจะกรี๊ดกราดนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว Live to Win ครับ Live to Win แหมชื่อนี้มีความหมายนะครับ ชื่อนี้มีความหมายจริงๆ ลืมภาพแมตช์ที่แล้วไปเลย นับว่าเป็นการเปลี่ยนอาชีพ เป็นการแก้เกมที่ถูกทางจริงๆ ถ้าทีมชักเมาส์ยังไม่สามารถแก้เกมได้นะครับ ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้อย่างแน่วแน่และถูกต้องน่าจะไม่สามารถพลิกเกมได้ครับ คือดูสภาพนี้เนี่ยตัว Roger X ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเขายืนไม่ไหวในช่วงท้ายนะครับ ตัวคุณปลาแรงจริงๆ แล้วก็ตัวพระโอรสถึงแม้ว่าจะเป็นตัวทำ damage แต่แน่นอนว่ามันยืนไม่ไหวครับ ยังไงก็ยืนไม่ไหวฮะในช่วงท้ายๆ เขาจะยอมเปลี่ยนเอาพระโอรสออกเพื่อเอาทีมนักกล้ามเข้ามาไหม แต่เอาทีมนักกล้ามเข้ามา ก็ยังมองไม่ออกว่าแล้วเขาจะไปทำ damage ตัวไหนครับ ของทางฝั่ง Live to Win เขาจะเอาตัวไหนลง ก็ยังมองไม่ออกฮะ ไม่ยอมใช้บริการทีมนักกล้ามจริงครับ แต่เปลี่ยนโรเจอร์ X ออกนะฮะ เพราะว่า 2 เกมคือยืนไม่ไหวจริงๆครับ อย่างที่เห็น คาฟ้าคอปบ๊อบหลอบพระโอรสเจเจป๊อกนะจ๊ะ Live to Win ไม่เปลี่ยนเลยครับ 3 เกมเหมือนเดิม จะรวดเลยไหม จะรวดพรวดพรวดเลยหรือเปล่า อีก 4 นาทีกว่าๆรู้ผลแน่ๆครับ พระโอรสก็แรงยังไงก็ต้องวิ่งนะฮะ ช็อตไปนี่เห็น skill ช็อตนะ แต่ดูเลือดอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้ช็อตใครครับ ช็อตเหมือนไม่ได้ช็อตครับ โอ้โหขวัญกำลังใจน่าจะเสียเละเทะครับตอนนี้ แม่ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆครับ Live to Win แก้เกมมาดีมากๆ การตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพนี่โอ้โหส่งผลครับ แล้วเนี่ยคุณจะเปลี่ยนยังไงแต่ว่าถ้าคุณยังมีตัววิสาดอยู่ อีกทีมก็เล่นตามแบบเดิมนั่นแหละครับ เพราะมันไม่มีอะไรจะต้องให้เปลี่ยนฮะ วิสาดก็ยังคงเป็นตัวที่จะต้องโดนไล่จี้อยู่ดีครับ ส่วนของฝั่ง Live to Win เขาก็มาไล่จี้ตัวแก๊งสเตอร์นะครับ ทั้งตัวคาฟ้าคอปกับบ๊อบหลอบมาไล่จี้ตัวแก๊งสเตอร์กะจะเอาให้ลง โอ้ตัวพระตัวป๊อกนะจ๊ะ ไม่รู้โดน skill จากใครครับ ไม่รู้ใครไล่จี้โอ้โหเมื่อกี้ ส่วนเซเหมือนกันนะฮะ ส่วนพระโอรสล้มครับ วินซ่า พาลา ฟันชัวชะชัวชะฮะ2 นาทีแรกกำลังจะหมดไป อันนี้ก็เป็นการ warm up นะครับ เป็นการวัดพลังดู เพราะว่ายังไงคู่เนี้ยมันตัดสินกันหลังจากหมด 3 นาทีแรกอยู่แล้ว ตอนนี้จะล้มยังไงก็ยังฟื้นขึ้นมาได้ครับ แต่อย่างที่เห็นครับ ยืนไม่อยู่จริงๆฮะพระโอรสล้มไป 2 แล้ว ยังฟื้นขึ้นมาอยู่ โดนไล่บี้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 ครับ หัวซุกหัวซุนฮะหัวซุกหัวซุนจริงๆ เราไม่มีใครที่จะมาตามช่วยตามประกบได้ครับ โอ้โห ดีแบบนี้ ไม่กินยาคุมนี่อาจจะท้องได้ฮะ เนี่ยไม่ได้ทำ damage เลยครับที่เงียบไปคือไม่ใช่อะไรนะกำลังดูภาพของตัวอื่นไปด้วยนะครับแต่ว่าเขาจับไปที่ตัวกล้องเขาจับไปที่ตัวพระโอรสเป็นหลัก แล้วก็จะเห็นได้ว่าวิ่งอย่างเดียวครับไม่มีจังหวะในการหยุดทำ damage เลย เพราะหยุดเมื่อไหร่มัน โอ้โหตายหาเมื่อนั้นครับเนี่ยเข้าสู่ช่วง2นาทีท้ายเรียบร้อยครับบ๊อบหลบบ๊อบหลบก็ยืนไม่ไหวครับ ไม่น่าจะมีอะไรพิสดารแล้วครับ ชาวสวนได้ชูแน่ๆครับไม่น่าจะมีอะไรพิสดารแล้วนะครับ1นาที ตัวพระโอรสก็ได้แต่วิ่งจริงครับ วิ่งไปใส่เกราะไป ยื้อไปเรื่อยๆครับแต่ทำ damage ไม่ได้ฮะ หยุดเมื่อไหร่ก็โดนจี้เขาถึงตัวเมื่อนั้น โอ้โห สุดๆจริงๆครับ Live to Win ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพลิกกลับฝั่งแล้วนะครับตอนนี้ ไม่รู้จะมีใครยังแลบลิ้นออกอยู่หรือเปล่า18 วิครับ พระโอรสก็สปิริตจริงๆนะครับ พยายามยื้ออย่างถึงที่สุดครับไม่ได้ยอมง่ายๆไม่ถอดใจง่ายๆนะครับไม่ถอดใจง่ายๆแต่ดูแล้วดูไม่ออกครับว่า เขาจะเอา Live to Win ลงได้ยังไงเรียบร้อยครับ 3-0 พูนสวัสดิ์ครับผม ชาวสวนทั้งหลายจ๋า ขอเสียงชาวสวนหน่อยสิจ้าเรียบร้อยครับแชมเปี้ยน Live to Win